สวัสดีครับ ผมดอนนะครับจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับผม วันนี้อยู่กับ TOYOTA CAMRY 2.0G นะครับ สีดำพร้อมแม็กไปเลย 1 ชุด ถ้าคุณมามองด้านข้างตรงนี้ครับ คุณจะเห็นว่า offset ของล้อแม็กเนี่ยนะครับเขาจะมีเล่นนะครับห่างกันนิดๆหน่อยๆนะฮะทำให้แบบว่าทำให้มันดูสวยขึ้นนะครับ แล้วอันนี้ผมแนะนำเฉยๆ ตอนนี้ชุดแต่งเนี่ยผมใส่มาให้แล้วรอบคันนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปโหลดมาเนี่ยจะสวยมากขึ้น แต่สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือลูกคลื่นเวลามันเลื้อยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ 2.0 เนี่ยเป็นเครื่อง 2000 นะครับ เป็นตัวอันนี้ตัว G เลยนะ แล้วก็ปีรถเนี่ยปี 2010 เดี๋ยวเราไปดูกัน ไฟหน้ากัน ไฟหน้าเนี่ยใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีทะลุ ไม่มีแมลงตายด้านในนะครับ แล้วก็กระจังหน้าโครเมียมเนี่ยเงาวิ้งเลยนะฮะ ไม่มีลอก ไม่มีถลอกเลยนะครับ โลโก้อยู่ครบ ไฟหน้าอีกด้านหนึ่งเนี่ยใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในนะ แล้วก็ฝาครอบด้านล่างนะครับ ตรงไฟสปอตไลท์เนี่ยเงาวิ้งเลย ไฟสปอตไลท์ก็ไม่มีทะลุเหมือนกันนะครับ ทั้งสองข้างเลย นะ อันนี้ก็จะเป็นพวกล้อแม็กนะครับที่ผมจัดให้โลโก้ VVTi เนี่ยยังอยู่ครบนะครับ กระจกมองข้างเนี่ยไม่มีเบียดนะฮะจนแตกหัก ประตูเนี่ยแน่นปังเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันจะเป็นกาบข้างนะฮะพร้อมโครเมียมนะฮะทั้งประตูหน้าประตูหลังเลยนะ แล้วก็เหล็กด้านในเนี่ยเงาวิ้งเลย เรามาดูตรงนี้กันต่อเข้ามาด้านในเลย อันนี้เนี่ยแผงประตูเนี่ยสภาพใหม่กิฟไม่ได้ทำการพ่นหรือเปลี่ยนชิ้นมาใหม่นะครับโครเมียมเงาวิ้ง ตรงนี้ไม่มีแตกหักเลยนะ ลายไม้อยู่ครบไม่มีแตกหัก ตรงนี้ไม่มีขาดไม่มีขาดนะ อันนี้ก็สภาพกลางๆนะครับ กลางๆอาจจะมีนิดๆหน่อยๆตรงนี้นะครับ ที่มีรอยถลอกนะครับ ตรงนี้เนี่ยสวยมากนะสะอาดเลยลำโพงเนี่ยไม่มีทะลุเลยนะครับ แล้วก็ไฟด้านล่างเนี่ยไม่มีแตกหักนะ โทนสีโทนเดิมๆนะครับ เชิงบันไดเนี่ยไม่มีหักเลย คอนโซลหน้าเนี่ยสภาพดีไม่มีขาดเลยนะฮะ จะมีตำหนิแค่ตรงนี้นะฮะจุดตรงนู้นเลยนะครับ ถามว่าตรงนี้เป็นไง สภาพเนี่ยยังไม่แบบว่ากดไปแล้วยังไม่นิ่มนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะที่เขาใส่เซ็นเซอร์เพิ่มเข้ามานะครับ ตรงนี้อันนี้ครับ ไม่มีแตกหัก เลนกระจกมองข้าง ไม่มีหัก ไม่มีแตกนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ปุ่มอันนี้เป็นปุ่มควบคุมของเขาแล้วนี่ก็พับกระจกนะพวงมาลัยเนี่ย ตรงนี้สภาพดีนะครับ สภาพดีจนไปถึงตรงนี้จะมีตำหนินะฮะ มัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะครับ ก็คือใช้งานได้ปกติแน่นอน เพราะว่าเกิดจากการใช้งานเนี่ย เห็นว่าใช้งานบ่อยอยู่ไม่ว่าจะเป็นการเร่งเสียงนะฮะ แล้วก็มีแอร์แบ็กตรงเนี้ย ปกติเนี่ยจะต้องมีโครเมียมเงาๆ แต่อันนี้ลอกไปหมดแล้ว เสียงเงียบมาก นะครับ เสียงเงียบมาก อันนี้จะเป็นสัญญาณเตือนเวลาใครอยู่ใกล้ๆนะครับ โอเคนะ ปิดก่อน เดี๋ยวเรามาเช็คแอร์กัน แอร์เนี่ยเย็นฉ่ำเลยนะไมค์ เปิดมาก็คือฉ่ำเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่คุณเห็นไม่มีตำหนิเลยนะ ตรงนี้ไม่มีแตกหัก ทางด้านนู้นก็ไม่มีแตกหัก ลายไม้เนี่ยยังอยู่ครบ แลกเกอร์อะไรเนี่ยไม่ลอก ลายไม้ไม่แตก ลายไม้เนี่ยไม่แบบว่าเคยเห็นไหมอะไรที่โดนแดดบ่อยๆเนี่ยแล้วซีด ลายไม้ไม่ซีดเลย พูดแบบบ้านๆกันเลย ลายไม้ไม่ซีดเลยนะ ไม้ยังฉ่ำอยู่ เก๊ะเปิดมายังใช้งานได้ปกติ ลายไม้ตรงเนี้ยผมเหมาลายไม้ก่อนนะ สภาพดีหมด ฉ่ำมากนะครับ แล้วก็โอเคใช้งานได้ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตรงนี้ปกติปกติหมดเลย ที่ใส่แก้วนะครับ แม้กระทั่งที่จุดบุหรี่เนี่ยยังอยู่เลยนะครับ โอเค แล้วก็เรามาดูหัวเกียร์กัน หัวเกียร์เนี่ยจะมีตำหนิตรงนี้ นอกนั้นเนี่ยสภาพดีหมดเลย แล้วก็อันนี้ก็สภาพดี อันนี้ไม่มีแตกหักนะครับ อันนี้เนี่ยคุณเปิดมาโอเค ตรงนี้สภาพดีหมด สะอาดมากนะครับ ยังใช้งานได้ปกติ ไฟยังติดคุณเห็นไหม ไฟยังติดอยู่กระจกไม่มีแตก ไฟยังติดอยู่กระจกไม่มีแตกนะ ไฟติด ไฟติด นะครับ แล้วก็อันนี้ ที่ใส่แว่นนะครับ โอเคนะ ข้างในเนี่ยสภาพยังดีอยู่นะครับ ยังไม่มีถลอกปอกเปิกนะฮะ โอเค ไฟยังติดอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นเบาะเนี่ย เบาะปรับไฟฟ้านะครับ เนี่ยผมปรับให้คุณดูแล้ว แล้วก็ตรงนี้ที่วางแขนเนี่ยเลื่อนขึ้นมาได้นะครับ เลื่อนมาอย่างนี้ได้นะทำอย่างนี้เวลาขับนะครับ แล้วก็เลื่อนกลับไปได้ เปิดมาเนี่ย ข้างในเนี่ยยังสะอาดแล้วก็ไม่มีแตกหักเลย ข้างในสะอาดไม่มีแตกหักเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกกันต่อนะครับ ดูทรงโป่งเขายังสวยอยู่เลย ยังสะอาดอยู่เลยนะฮะ อันนี้มันจะออกแนวแบบแก๊งๆหน่อยนะฮะ การแต่งอะไรสไตล์นี้ออกแนวแบบเจ้าพ่อดุๆหน่อยนะครับ มาดูไฟท้ายกันดีกว่า ไฟท้ายเนี่ยแดงก่ำใสกิ้งนะฮะ ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน แล้วก็ตัวอักษร 2.0G เนี่ยแม่งยังอยู่ครบอยู่เลยนะครับ ตรงนี้ไฟทับทิมเนี่ยปกติจะหักครึ่งหรือมุมๆเนี่ยจะต้องแตกหักอันนี้ไม่มี ส่วนชิ้นล่างเนี่ยเป็นชุดแต่งที่เราเพิ่งติดมาให้คุณเพิ่มเลยนะครับ ไฟด้านนี้ไม่มีแตกไม่มีหักครึ่งเลยนะฮะ แล้วก็มาดูไฟท้ายอีกด้านหนึ่งแดงก่ำใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในเลย คันนี้แม่งผ่อนประมาณ 7,000 บาทนะครับ ราคาแค่ 357,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่แม่งไม่มีวันหมดอายุ คุณโทรมาหาพี่พันธ์เลย 081-519-8985 พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ 1999 แต่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเครดิตเนี่ย โทรมาหาคุณอมรรัตน์ได้เลย 081-314-2568 K.อมรรัตน์คุณมีปัญหาเรื่องเครดิตอะไร คุณโทรมาได้เลย ต่อให้ชาตินี้เนี่ย คุณแม่งไม่มีวันซื้อรถกับใครที่ไหนหรือทางเราได้แล้วเนี่ย คุณก็โทรมาปรึกษาได้เพราะอะไรวะเผื่อคุณจะได้รู้ตัวหน่อยว่า เราแม่งต้องบอกลูกหลานบอกเพื่อนบอกคนรู้จักว่าควรรักษาเครดิตยังไง กาบเนี่ยพร้อมเหล็กโครเมียมเนี่ยยังอยู่ครบไม่มีหักครึ่งแล้วหยอกกาวไว้นะครับ สภาพดีมากด้านนู้นก็มีนะ ม่านเขาเรียกม่านหลังทำให้รถคุณดูหรูหราขึ้น แล้วก็คนนั่งข้างหลังเนี่ยจะได้ไม่รู้สึกร้อนนะครับ ใช้งานได้ปกติ อันเนี้ยสมมุติคุณดูดบุหรี่ในรถ คุณดูดเสร็จเนี่ยคุณต้องเอาขี้บุหรี่ข้างในไปทิ้งแล้วล้างนะครับ อันนี้ยังอยู่ครบแล้วก็ถอดมาใช้งานได้นะ ตรงนี้สภาพดีหมดเลย ไฟเดิมหลอดเดิมนะครับ เบาะเนี่ยสะอาดมากเป็นของเดิมโรงงานรอยขีดข่วนแม่งไม่มีเลย มีอันเนี้ยที่ของที่เขาแต่งมาให้เหมาะกับตัวรถเนี่ยครับ ตรงเนี้ยพรมเนี่ยพรมลาย luxury มากนะครับ โคตร luxury เลยว่ะ เนี่ยดู อันนี้เนี่ยไว้ใส่แก้วน้ำสำหรับคนนั่งด้านหลัง ตรงนี้เหรอ สมมุติคุณจะแช่หมูผักปลาไก่เห็ดทุกอย่างเนี่ยที่ต้องระวังไม่ให้มันเสียเนี่ยเพราะความร้อนเนี่ยคุณแช่แล้วคุณเอาเนี้ยเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ โอเค พร้อมพร้อมแอร์หลังมีให้ แล้วสภาพแอร์หลังก็ไม่มีแตกหักด้วย ตรงนี้แม่งไม่มีห้อยเลย ตรงนู้นก็ไม่มีห้อยเลยนะเว้ยเฮ้ย เราไปดูกันต่อดีกว่า มาด้านนี้นะก่อนจะไปดูห้องเครื่อง อันนี้ก็สภาพดีเหมือนกันลำโพงเนี่ยไม่มีทะลุจนยัดหัวเด็กทารกเข้าไปได้นะครับ คุณมาดูตรงด้านนี้กัน อันนี้สะอาดมาก ปีกเปิกไม่มีล้มนะครับ ผมเลยรู้สึกว่านี่มันรถที่คนคนเดียวนั่งมากกว่านะ อันนี้เนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะ ใครที่กำลังมองหารถเจ๋งๆนะครับ ไว้แต่งไว้ขับไปรับลูก รับเมีย รับใครก็แล้วแต่ หรือคุณจะขับคนเดียวเนี่ย ถ้าคุณมีเงินเดือน 16,000 บาทขึ้นไปเนี่ย หรือหารายได้รวมต่อเดือนเนี่ย 16,000 บาทขึ้นไป หรือว่าคุณแม่งมีภรรยาสามีช่วยผ่อนเนี่ย 16,000 บาทขึ้นไปเนี่ย คุณมาเอาคันนี้ได้สบายเลย ไม่เกี่ยวกับสัญญา แต่เกี่ยวกับความเป็นห่วงเป็นใยของทางผมนะครับ มาลุยกันต่อเว้ย กระจกมองข้างเนี่ยกับไฟเนี่ย ไม่มีเบียดจนแตกหักเลย แต่มีตำหนิอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะมีร้าวหน่อยนะครับ ประมาณนี้ โอเค โอเค เป๊ะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องกัน อันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 2,000 นะ คุณรู้ว่า Camry เนี่ย จุดดีของเขาอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ยความหรูหรายังคงอยู่ในรุ่นเขา หลายคนมองเนี่ยต่อให้รุ่นเก่าแค่ไหนเรายังรู้สึกว่าเขาเป็นรถที่นิ่มสบายอะไหล่หาง่ายหรูหราออกงานได้ไปต่างจังหวัดได้ครอบคลุมทุกอย่างนะครับทั่วราชอาณาจักรเรามาดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่าวะอันนี้คือสภาพเครื่องนะครับแล้วก็ฝาเนี่ยไม่มีแตกหักเลยฝาสวยมากตรงนี้ไม่มีบุบเลยนะครับอันนี้อยู่ครบดำเมี่ยมแบบไม่ได้ลงน้ำยาไม่ได้ลงน้ำยาไม่ได้ลงน้ำยาตรงนี้สภาพดีสภาพดีรอยอาร์คเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะครับ หม้อน้ำหม้อเนิ้มนี่รอยอาร์คอยู่ครบหมดครบหมด ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน แล้วก็มีสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมจะเปลี่ยนให้พวกคุณอ่ะก็คือโช้คนะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนโช้คให้เพราะว่ามันพังใช้งานไม่ได้นะครับ สั่งไปเรียบร้อยแล้ว ก็ตามที่บอกราคาไปนะ ตอนนี้เรามี Linktree เรามี Linktree ให้คุณกดเพียงคุณกด Linktree เนี่ยตรงไหนนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปก็ได้ แล้วคุณไปกดเอา ถ้าคุณอยากจะตามเฟซตามเพจตามอะไรก็แล้วแต่ คุณกด Linktree ไปเนี่ย แม่งจะขึ้นมาให้คนอย่างพวกเราได้เห็นเลยโว้ย เข้าใจว่า โอเคประมาณนี้ แล้วก็สำหรับใครที่ประกอบอาชีพอะไรเนี่ย คุณอย่ามัวแต่คิดไปเอง ว่าเฮ้ยเราไม่สามารถซื้อได้ช่างหัวแม่งดีวะ คุณลองโทรมาหาพวกเราก่อน เครดิตคุณดี คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ ถ้าคุณไม่กล้าโทรหาพี่พันธ์โทรหาคุณอมรรัตน์ได้เลย 0813142568 เคอมรรัตน์นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณพวกคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ